อ่ะนับหนึ่งถึงสิบสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
น้อง ไม่ใช่เราน้อง
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบ
อ่ะ วันหนึ่ง
สองสามสามสามสี่
วันหนึ่งก่อน
วันหนึ่ง
two สอง
เดือน
three สาม
สี่สาม
four สี่
สี่
โอ้ย ขาจะหัก โอ้ย
สี่
five ห้า โอ้ยตายแล้วอ่ะนับหนึ่งสองสามถึงสิบก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อ่ะ ต่อเลย
ต่อจะทั้ง
สิบแล้วอะไร
ห้า
สิบแล้วอะไร
หก
หกที่ไหนล่ะหกสิบแล้วอะไร
แปด
สิบเอ็ด
เก้า
อ้าว อ่ะสิบเอ็ดแล้วอะไร อ่ะนับ
เก้าเก้า
เร็วแม่ถ่ายวิดีโออยู่อ่ะ
เก้า
เก้าที่ไหนล่ะ สิบเอ็ดแล้วก็สิบสอง
เก้าเก้าเก้า
สิบสาม
เก้า
อ่ะงั้นบอกหวย งวดนี้หวยออกอะไร
หนึ่ง
หนึ่งแล้วอะไร
หนึ่งสองสาม
<laughs> หวยออกเลขอะไร เอารางวัลที่หนึ่งนะ
หนึ่ง
อะไรอีก
สอง
สองอะไรอีก
สอง
สาม <laughs> อะไรอีกหวยรางวัลที่หนึ่งอ่ะ งวดนี้ออกอะไร
อื มอะไรหนึ่ง
เออ รางวัลที่หนึ่ง
ไม่บอกนะ
รางวัลที่หนึ่งออกเลขอะไร
หนึ่งสามสี่หนึ่งสามห้าหกแม่ไปสิ
เจ็ดหนึ่ง
แม่เอาไข่ขึ้น
ห้า สี่
แม่ไข่ขึ้น
สี่สามสามสองสองหนึ่งหนึ่งแค่หัว
ไข่ขึ้น แม่
เร็วโชว์ความสามารถพิเศษ นับหนึ่งถึงห้าสิบเร็ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสี่สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดหนึ่งร้อย
โอ้ยทำไมเร็วเหลือเกินน่ะ เอาใหม่ นับช้าๆหนึ่งถึงห้าสิบพอ
สามสามสี่ห้าหกสิบเจ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าหนึ่งร้อย
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง โอ้ย ไม่ใช่ ยี่สิบห้าแล้วก็ยี่สิบหก ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก เอ้า นับใหม่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าหนึ่งร้อย
ไม่ใช่ หนึ่งร้อยอะไรล่ะ